สวัสดีครับพ่อโซดา
อืม
มื้อนี้มา
บ่
เห็นพ่อโซดาถือว่าโชคดีนะครับ
อืม
อืม
โดยมากสิบ่ค่อยเห็นบ่
ครับบ่เห็นบ่พ้อบ่
บ่แล้ว คาเวียก
เราบอกใครบ้าง
ครับ งวด
คันเห็นก็อยู่สูงๆหั่นติ
งวดที่ผ่านมาก็บ่ได้มาตามมานำงวดก่อนนั่นก็ มาพ้อพ่อโซดาพอดีว่า ก็ได้แนวทางไปถือว่าก็ หลุดไปเนาะพ่อเนาะก็บ่เป็นหยังนะครับ
ลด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 
งวดนี้1พฤศจิกายนนี้ เป็นจั่งใดพ่อมี เพิ่นมาบอกมาเว้าสู่ฟังไปครับว่า
อืมบ่มาบ่มาแล้วถูกด่าแล้วบ่มาแล้ว
มัก บ่มา โอ้ถึกได้
อืม
<laughs> มาตั๋ว
อีพ่อให้บ่ครับ
ตั๋วให้ไทบ้านไทเมืองเพิ่นเสียเงินเสียทองนำ
เออ ครับ
พอได้แล้ว
ครับ พี่น้องเพิ่นก็ว่าบ่
คันบ่นั่นก็อย่าสิมาบอกว่าซั้นดอกว่า
อืม
คันบอกก็คือบอกให้มันแม่นคือเก่าซั้นดอกว่าหั้น
เออ คันบอกก็ต้องให้มันถูกเนาะพ่อเนาะ
ให้เขาเจ้าก็หวังคือกันเนาะเขาเจ้าได้ลงทุนไปเขาเจ้าหวังคือกัน
ครับ อืม
บ่ว่าไผแหล้ว
ครับ
คันเราได้เฮ็ดไปแล้ว ปลูกอันใดก็ต้องหวังอันนั้นแหล้วเนาะ
หมดแล้ว
อืม พี่น้องเพิ่นก็ คาดหวังนำเนาะพ่อเนาะอืม
อืม นี่ก็ หว่านพืชมันก็ต้องหวังผลธรรมดาล่ะบ่ว่าผู้ใดล่ะ
ครับ
หายเลยบ่มาแล้วติพ่อ
บ่มาแล้ว
วันนี้คือได้ยินว่า กำลังสิไปซื้อเดะว่าหั้น
ซื้ออยู่แต่ว่าเขาเจ้าบ่อยู่
บ่
บัดนี้ก็เลยบ่พ้อบ่พ่อ
บ่
ได้ยินว่าอีพ่อก็มีเด็ดๆอยู่งวดนี้พี่น้อง แต่ว่าเป็นเลขมักซื่อๆเนาะพ่อเนาะ
เลขมักเลขมัก
ผู้ใดมักก็จั่งตามเนาะค่ะ
แม่น
บ่มักก็เลื่อนผ่านเด้อพี่น้อง
อันนี้บ่แม่นเลขที่บอก
เลข
บ่แม่นเลขผีบอกเลขพ่อโซดามัก
บ่
เป็นการส่วนตัว ถ้าผู้ใดมักก็จั่งตาม เพราะว่าก็เลื่อนผ่านพ่อโซดาให้เป็นแนวทางซื่อๆ
อืม อืม แม่น
ค่ะ
ก็มักถ้าชอบนำพ่อโซดาก็จั่งค่อยลงทุนเนาะ
เอาจดโลด
เอา
ครับ
สามตัว
สามตัว
จะได้แน่พ่อ
สาม 365
365
365
365
เลขคิดมักติพ่อ
คิดมัก
สองตัว
หก แล้วก็ตัวหนึ่งมันสิ625
625
625
625
อืม เดี๋ยวบัดนี้ข้างล่างนั่น67
ล่าง 67เม็ดเดียวบ่
กับ 05
กับ05อันนี้ครับ ให้พี่น้องเพิ่นแยกเอาหรือเฮาแยกให้เพิ่นพ่อ
แม่น บ่ต้องแยกเลย
บ่ต้องแยก
อืม
คือขีดไปล่างสองตัวเท่านั้นล่ะ
อืม
บนก็ซุมนี้ล่ะ
ให้เพิ่น FC แยกเอา
ล่างเป็นล่าง
แม่น
67กับ 05
67 กับ05
โอ้ยคือเด็ดแต่บานพ่อ
โอ้สองคู่สองหางเน้นๆกัน
เน้น 05
อีพ่อเรากำลังสิไปลงทุนพอดีที่ว่า
เน้น05
เน้น05 ที่พ่อ
เน้น 05
เน้นไปที่05
เน้น05
สามตัวเด้พ่อ
สามตัวก็ตามนั้นเลยแหละ
ตัวเน้น
บ่ต้องเน้น
มีตัวพิเศษบ่ตัวเน้นบ่
บ่ครับ ตัวพิเศษบ่ครับ
พิเศษก็ตัว25 625
625เป็นตัวเน้นโอ้ยหน่อยๆแข็ง
อืม
พี่น้องอยากตัดก็ให้ตัดเอาเนาะ
ๆถ้า
แม่น
ไปขยายเอาเด้อพี่น้อง
ตัดเล่นเอา
ตัดเอา
โซดาหรือโซดา
เออเอาโลดไหนก็เอาอันใดก็ได้
อืม เราบ่รู้กันนะ
ซื้อซื่อๆดอก
โซดา
อ่า
โซดา
มันต้องเป็นโซดา
ซื้อซื่อๆดอกเอาโลด
พ่อโซดา
อืมแล้วแต่ผู้สิเอิ้น
65 36 35
อืม
โอ้ล่างบ่มีล่างเนาะ
ตัดเอา
นั่นแหละแถบนั่นล่ะล่างสองตัวคือเป็นตัวล่าง
ตัวสามตัวนี้บ่ต้องแยกมันว่าเพราะเอาแบบตรงๆเลย
บ่ต้องแยก
ให้พี่น้องเพิ่นแยกเอาเพิ่นแยกเอา
แม่น ก็แล้วแต่สิแยกเอา
จ้า
ถ้ามักตัวนี้โลด
คันเฮาแยกไปให้ว่าสิว่าคือเต็มหน้ากระดานแท้ปฏิว่า
เพิ่นอยากตัดให้ตัดเอา
แม่น
เนาะพ่อ
เขาเจ้าสิแยกเอาล่ะผู้เขาเจ้าเล่น
อู้ยคือหลายแถววัดติ
อืม
ซุ่มเพิ่นเรียนเพิ่นฮู้ดอก
เน้นๆพ่อโซดามากส่วนตัว
เป็นเลขฟันบ่พ่อ
มันก็เลขบ่หลายโตอยู่หั้น
ครับ
อืม
625มันก็มีมันก็กันเดียวกันกับ65ตัวนี้อยู่แล้วข้างเทิงก็เพียงแต่มีสองไปซับ
ค่ะ เปลี่ยนแต่สองกับสามเนาะพ่ออันโซดา
แม่นมีแต่สองกับสามไปซับกันซื่อ
จ้า
บัดนี้ตามพ่อนี่เคยหกนี่เคยหมุนเป็นเก้าบ่พ่อ
ๆบ่
บ่หกก็คือหก
บ่ 6คือ6 7คือ 7 บ่มีหมุน
ครับครับ บ่มีหมุนตรงๆอืมตัวใดก็ตัวนั้น
อืม ตรงเลย ตามเลขที่ให้คือตรงเบิดเลยล่ะ
ครับ
โอ้ยพุ่นพ่อแล้วมั่นใจ
ตรงเบิดเลย
กลับนำบ่พ่อกลับนำบ่
เลข เลข
บ่กลับ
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 เลขที่ให้คือตรง
ให้คือตรงว่าซั่น
ตรงบ่กลับ
แม่นตรงเลย
อีพ่อแล้วว่า
บ่ต้องกลับนะ
บ่ต้องกลับ
บ่ต้องกลับ ตรงๆเลยพี่น้อง
แต่ละมื้อนี่โอ๊ยเขาเจ้าพู้นน่ะโทรมาทางใดทางนครปฐมก็มี
ตรงๆไม่ต้องกลับ พูด
ลำปางก็มี
พูดตามพ่อก็ยังมี
เบอร์โทรครั้งเดียวเท่านั้นแม่น
ครั้ง
อยู่เด้
บ่พ่อ
เดียวโอ๊ยบ่ได้เฮ็ดการเฮ็ดงานฮะ
พ่อ ผู้เพิ่นอยากได้โชคนำพ่อก็ยังมีอยู่เด้
อืมอ้าวก็ธรรมดาแหล้วเนาะ
เพิ่นบอกตาม
ค่ะ
อืม
ทุกงวดเด้เพิ่นว่า
อืม
อืม
ตามพ่อโซดาให้แหน่ว่าซั่น
ย่านอีพ่อบ่ว่างหรือบ่ได้มาตาม
ผู้ใดก็ต้องการนี่แหละเนาะโชค
อันนี้ว่าอันซื่อๆนี่ก่อนที่นั่นก็ว่ามาเฮ็ดอันนี้เนาะเฮ็ดพญานาคนี่มาเฮ็ด
ค่ะ
ครับ
หาได้โชคอีหลีเนาะพ่อ
นั่นก็ไปลองไปเสี่ยงเบิ่ง อืมเสี่ยงเบิ่งตามนั้นล่ะ
บางหนึ่งว่าสิไปซื้อชุดนี้บ่พ่อ
นี่แหละก็สิไปซื้อชุดนี้แหละ
ไปแล้วดิจนคืน
บ่
เขาเจ้าบ่อยู่จังว่าเขาเจ้าไปทำบุญอยู่
มา อืม
เลขชอบ
อ๋อเจ้า
อืม
พ่อโซดา
มือเพิ่นบ่อยู่
เพราะย้านมันเต็มก่อน
ไม่ต้องกลับที่พอโซดา
บ่ต้องกลับ
ไม่ต้องกลับนะครับ
ต้องกลับ
ซื้อมาแล้วเนี่ยแต่ว่าหากบ่ได้โตซุ่มนี่นำ เดี๋ยวให้เบิ่งก็ได้ว่าบ่เชื่อ
ซื้อมาแล้วหั้นบ่ทันได้คักบ่พ่อ
ซื้อแล้วนี่แต่ว่าหากมันบ่ได้ตัวนั้น ตัวที่ให้
โอ้นั่นที่พ่อได้ไว้แล้ว
ชอบจัดขัดผ่านเด้อ
อ้าโถ่ พูดอ่ะ
บ่ได้ตัวเดะล่ะ
พันคูณพันเลยบ่
บ่ธรรมดานี่ล่ะเพราะมันเล่นคักปานนั้น
เอาพ่อจับให้จังน้อยนะครับ
เป็นธรรมดาติ
ยกให้จังน้อยนะ
ธรรมดา
เอออีพ่อเลาซื้ออีหลีเด้อพี่น้อง
หันทางพี่พ่อ เนี่ยมันจังน้อย
เราบ่ได้เว้าเล่นเด้อ
พ่อโซดาเราแม่นอยู่เด้อ
คุณ ตามตัวตัวละร้อยของเราเนี่ย
พี่น้อง แยกเอาเด้อพี่น้องนะครับ
แคปหน้าจอแคปหน้าจอเลยครับ
จะพอแก็บจักหน่อยนี่
นิ่งๆแป๊บนึงครับโอเคครับ
จ้ะ
ไปตั้งคนจังไรครับพอบ้านโอเคครับ หยุดเลย
ตัวมักตัวชอบพ่อตัววงกลมนะครับละ
แม่น
8 นาที
จะรอ
ขยายเอาเด้อผู้ใดอยากได้สองตัวพี่น้อง
ขยายเอา
ค่ะ
หามันถูก
แต่ว่า พ่อเลาว่าให้นี่คือตรงๆแล้วว่าซั้น
ตามที่ คือเจ้าของมักนั่นล่ะไปเอาโลดง่ายๆคือ
ครับ
ค่ะ
หาตัวใดเรามักเราก็จั่งค่อยมานั่นใส่เอา
ล่างเป็นล่างบนเป็นบน
หยุดแป๊บหนึ่งค่ะพ่อ
แม่น
ค่ะ โตมักคือ 625 ค่ะ
เอาลงจากหน้านี่จ้ะ
กับ 05
เนื่องๆไป
ไปจั่งใด
เอาลงอีกค่ะ จ้ะเนื่องบัดนี้
เอาไว้
มือแล้ว
อืม
จ้ะ เบิ่งนำเลาบ่
เห็นไหม
ซื้อไว้ตั้งหลายมื้อแล้วตัวนั้นแต่ว่ามาถูกกันของอัน
เอา
มาเข้ากัน
ถูกกันของครับ
ขอบคุณค่
ครับคุณพ่อโซ
สวัสดี ร่ำ
ะ
ดาหลายครับขอบคุณ
รวยๆทุกๆคนโชคดี
ครับ
ครับ
โชคดีทุกคนทุกคน
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
โอ้ เรียกว่าได้
แนวทางพ่อโซดานะครับ พี่น้อง